สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนา นาทมชาแนล นี่นี่มาหว่านข้าวครับผม ข้าวเจ้าสอบหนึ่ง ข้าวเหนียวสองสอบ นะครับไถไว้แล้ว ใส่เครื่องพ่นเรา พ่นเสร็จก็ พ่นปุ๋ยต่ออีก พ่นแล้วหมดทุกอย่างแล้วก็จะเอา รถมาขาดกบครับ คือปั่นกบเลยปั่นแห้งๆนี่แหละ ข้าวสามสอบครับพ่ออยู่ดอกหน้าหกไร่ สอบละสองไร่ พ่ออยู่ดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในเด้อครับเด้อ ยังเอามาบ่เบิดเด้อครับเพราะว่าเอาข้าวมาสามสอบ เหลือปุ๋ยอีกห้าสอบครับ จะได้กลับไปเอาปุ๋ยครับตอนนี้ จังไร เครื่องพ่นเขาเจ้าก็ออกมาแล้วก็รถเขาเจ้าไปหน้าทุ่งนึงอยู่ เจ้าแล้วทุ่งนึงเขาเจ้ายังสิมาครับ จะได้กลับไปเอาปุ๋ยครับผม เก็บดอกแคไปกินครับ ซุปเห็ดกันครับผม แค่โลนมาข้างข้าง หลายอยู่ หลายอยู่ เขาเขาเจ้าก็ว่านเลย ทั้งนี้เขาเจ้าก็ไถไว้จะปลูกมันนะครับ เอามาครบแล้วครับ ข้าวสามสอบปุ๋ยห้าสอบ สอบบ่ใหญ่ดอกครับปุ๋ยสอบยี่สิบห้าโล ห้าสอบ ทั้งข้าวทั้งปุ๋ยครับ หว่านไปพร้อมกันเลย เจเว่นก็ขึ้นละ รอครับคนไอ้ มาพ่นข้าวให้อยู่ครับผม ยังพันในเจ็ดโมงนะครับตอนนี้ จังนั้นเขาเจ้าก็ออกมา ตะเวนขึ้นละ หกโมงเอ้ยเจ็ดโมง เจ็ดโมงที่นี่ก็ถือว่าสวยเติบแล้วครับ แดดขึ้นแดดเริ่มร้อนนะ ว่าโดนนะครับเครื่องพ่น พ่นปุ๋ยพ่นเมล็ดข้าว ใช้เวลากับประมาณสองชั่วโมงนี่แหละ รถปั่นกับ ประมาณสองชั่วโมงคือกันแหละครับ ก็ประมาณ บ่ถึงเที่ยงครับก็แล้ว เครื่องพ่นข้าวพ่นปุ๋ย พ่นเม็ดข้าวโพดพ่น เมล็ดต่างๆนะครับเครื่อง เจ้าซื้อมาใส่ งานเกษตรโดยเฉพาะเลย ฉีดยาก็ได้คือกันครับผม พ่นยา พ่น ที่เป็นน้ำนะก็พ่นได้คือกัน นี่ครับ ที่พ่นพ่นมาแล้ว ก็พอดีครับเม็ดเขา บ่ห่างพอดีเลยครับ นะครับ แล้วแหละครับสองไห้นี่พ่นแล้วล่ะ เหลืออยู่สามไห้ นี่ครับหน้าทุ่งข้างๆ ที่งวดก้อนๆที่มาช่องบางหน้านะครับเขาเจ้าพ่วมวัน แต่ตอนนี้เขาเขาเจ้า ขึ้นสูงแล้วครับ ต้นเขาเขาเจ้าได้ประมาณสิบเซนแล้ว ขึ้นเต็มให้หน้าเลยครับเพิ่น เพิ่นกำลังพร้อมคนครับผม ฮอดทุละกกอยู่ค่าเลียวเห็น ข้าวเหนียวสองสอบ ข้างใต้เป็นข้าวเจ้า รอบหนึ่ง ก็ดีกว่าเนี่ยบ้านเอาอยู่ครับเพราะว่าเครื่องพ่นมันจะ เสมอกันครับ กับบ่ที่บ่ห่างพอดีครับผม เพิ่นมาพ่นนำกันสามคนสองสองคนนี่พ่น ข้าวเหนียว อีกคนนั้นพ่นข้าวเจ้าครับผม เจ้า หาให้ ก็เป็น มันเป็นขี้หินนะครับ เลยใช้ข้าวเจ้า ที่เหลือมันเป็นดิน ทรายอยู่ใส่ข้าวเหนียวกคหกได้ อันนี้มันเป็นหินครับผม ดินหินจังหน่อย ใช้ข้าวกลางเป็นข้าวเจ้า เขาข้าวเจ้าก็ขึ้นงามล่ะ เดี๋ยวไปไกลๆก็เขียวชะอุ่มล่ะ เนี่ยครับมันเป็นหินแถวนี้ เออนี่แหละ พ่นเข้าแล้วแล้วครับบัดนี้สิได้พ่นปุ๋ย
เขาก็จะเอาเงินเงี้ย
อัดแค่เดียวแล้วมึง นักได้
นะ
หวยนี่
เพิ่นอัดไปเต็มหมวกลอกเลยว่าหั่น
ผู้เราอัดขึ้นมาเต็มมากอกเลยว่าหั่น
<laughs> โอ้เจ้าสิเบิดเนาะ
มันเกิดสิเบิดเด้มันหนักเลย
หนักเติบเด้
อะไร ว่าปีคนในน้อมเลย
อย่าเอากำลังเจ้าของไปใส่กระดอกกระเดียนก็บ่ไหวเลย
เขาแก่ไว้แล้วไปเทซ้ายเทขวาเลย
หัวสักหัวขวม มันไข่อยู่ได้มันบ่เป็นน้ำ
อืมเป็นน้ำอยู่เว้ย
มันเป็นน้ำมันตายหัวสักหัวขวม
พ่นปุ๋ยครับ คนก้อนน่ะพ่นขึ้นไปแล้วเครื่องท่งล่ะ ปุ๋ย ห้าสอบ ก็ ห้าสิบห้าสิบ ร้อยยี่สิบห้ากิโลครับ เสร็จแล้วครับบาดนี้ พ่นเข่าพ่นปุ๋ยเสร็จแล้ว บาดนี้รอรถปั่นบาดนี้ รถปั่นเพิ่นกินเข่าอยู่ครับเดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นก็ออกมาปั่น รถปั่นมาแล้วครับผม ตอนนี้กำลังปั่นอยู่ กำลังปั่นให้หนึ่ง จะปั่นขึ้นมาเพิ่งมาถึง ข้างข้างๆนี่เขาขึ้นงามขนาดครับ เลี้ยวไปไกลๆเขียวอุ้มหุ่มเนี่ย อ่ะ โอ้นกเอี้ยง นกเอี้ยงลงกินข้าวหลายเติบ ลงมาหากินเม็ดข้าวเด้นกเอี้ยง พ่นข้าวแล้วก็ รถมาปั่นกบ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ แต่ว่าทุ่งนี่เขาเจ้า บ่ปั่นนะครับเขาเจ้าหว่านแล้วเขาเจ้าก็ ให้กบเลย ก็เป็นร่อง คลองรถไถแล่นเลยครับ แม่นฝนตกใส่คลองรถไถมัน ก็ยังเป็นร่องคือเก่าอยู่ เพราะว่าดินบ่ได้มา มากบครับ แต่ว่าประเภทดินล้วนซุยมันก็ ฝนตกใส่มันก็ล้วนซุยแล้วนะ จังซี่แหละคลองเลยนี่มันก็สิเป็นคลองจังซี่ไป จนฮอดยามเกี่ยวข้าวพุ่นเลย ตรงไหนที่เป็นโน่นจังซี่มันก็สิเป็นโน่น จนฮอดยามเกี่ยวข้าวคือเก่า แล้วเบิดอะครับ บริเวณนี่เขาเจ้าแล้วเบิดละ นั่นเลี้ยวไป แล้วเบิดทุกทงละ เฮ็ดนาซุมื้อนี่ทันสมัยขนาด ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ สิมาจ้างดำจ้างโลกาอย่างนั้นโอ้ยเบิดหลายครับ เฮ็ดแบบรวดเร็วเลย ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ด้วยครับเด้อคลิปนี้สิได้ ลาไปส่ำนี้ก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เสร็จนี่ก็รถเพิ่นก็สิได้ไปทงอื่นครับ ผมก็สิได้กลับ จะได้ไปธุระ ตลาดครับไปซื้ออะไรรถอยู่ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ